เพราะที่นี่มีห้องใต้ดินไง อ๋อ แล้วก็มีแมวตัวหนึ่งแต่ตอนนี้เก็บเอาไว้อยู่
แต่ว่า เราจะอยากไปดูแมว
คือมันเป็นทีวีไว้เปิดวิวเว้ย คือมันเหมือนกับเป็นเป็นหน้าต่างอะนึกออกใช่ปะ
เหมือนนั่งตรงนั้นแล้วก็มอง
แต่ไม่ได้ไม่ได้เปิดอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิด
อ๋อโอเคก็ไม่ต้องออกไปไหนแล้ว
มันเป็นเป็นทีวี <laughs> ยัง
โอ้ยมีเป็น feel ดาว
มีดาวด้วยนะครับเปิดดาว
ฮ่าขอ
feel นอนดูดา
ดูดา
นอนดู
ว
ว
ดาวห้องผมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาต
เฮ้ย
อุ้ยโห
โอ้
<laughs>
มันเวอร์เกินไป
ว้าวมา ก
ถ้าถึงแสน sub มีอะไรให้คนดูเปล่าแสนแสน sub แบบ
มีมีเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เดี๋ยวรอดูรอดู
แสน sub อาจจะแบบ
รอดูแล้วกัน
ยังไม่ spoil
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็มาเปิดบ้านของ
สวัสดีค่ะ พี่แพทริก
ตามคำเรียกร้องนะคะเมื่อคราวก่อนเราไปเปิดบ้านของพี่ซิมใช่ไหมดูวุ่นวายดีค่ะ หลายๆคนชอบค่ะ
วุ่นวาย ก็เลยอยากให้พวกเรามาเปิดบ้านพี่แพทริกนั่นเองนะคะ
ใช่ ดูสิคะทุกคนโอ้โห
โห
เขาปกติคนมาเขาจะนั่งแลมโบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะขอดูนี่ค่ะฟอร์ดค่ะ
ฟอร์ด
นั่งตรงท้ายกระบะค่ะแหวกแนวเจอพี่แพทริกก่อน
รับลมรับลม
นี่
สวัสดีครับ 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 โอ้โห มาบุกบ้านผมเลย นี่มาปุบปับมากเลยนะ
คำเรียกร้องมันเกินต้านทานมาก
ใช่
จริงเหรอ มีคนเรียกร้องด้วยเหรอ
ใช่
จริง
มีคนเรียกร้องเลย
จริง
เขาบอกว่าอยากให้ลองมาเปิดบ้านพี่แพทริกดูบ้างสิ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ในคอมเมนต์นะบางทีใน ดี เอ็ม ก็มี
จัดให้สบายมากครับโกลานินนิน
อุ้ย
ไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว
อุ้ย
มือกระทบ
เออ ไม่มีแบบเปิดตู้นี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออไม่มีไม่มี
เปิดได้ทุกตู้ ไปค่ะ ไปเปิดบ้านดีกว่า
อ่าโอเคเข้าไปดูก็ได้วันนี้ชิวๆนะครับ เดี๋ยวพาดู
แล้วที่อยู่ในนี้หกหกคันเป็นส่วนหนึ่งนะพี่แพทริกบอก
ก็ส่วนมากผมจะชอบสีดำอะไรอย่างเงี้ยแหละ คือก่อนที่จะย้ายมาหลังเนี้ยคือแบบว่าชอบอยากมีฝันแบบว่าอยากมีโรงรถแบบติดแอร์จอดรถสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วไม่ทำสองชั้นเหรอพี่แพทริก
รถยังไม่เยอะขนาดนั้นไง อีกหน่อยถ้าเกิดว่า sub ผมเยอะขึ้นแล้วผมมีเงินเยอะขึ้นเลย
ต้องซับเยอะอยู่แล้วพี่แพทริก
มันมันก็อาจจะ
จะให้ผมพาดูรถใช่ไหมคันนี้ก็คือ Lamborghini ครับใช่ใช่
อ๋อเหมือนของพี่นิกกี้เลยสิ
ไม่ใช่พี่นิกกี้ Ferrari
อ๋อไม่ใช่ Lamborghini เหรอ
ไม่ใช่
เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมุกเมื่อกี้เพื่อน
จบแล้ว
เล่นมุก
เล่นมุก
เฮ้ยแต่รถพี่นิกกี้สวยนะเชื่อว่าคันนี้แบบวิ่งวิ่งค่อนข้างเยอะนะประมาณ สองหมื่นห้าพัน
ไปไหนบ้าง
โลละ
โอ้รับสาว
ทุกที่ อยากมีให้รับอยู่อ่ะโห
เฮ้ย
F F C ที่ดูอยู่นะครับโสดนะครับ
ไม่ไม่กล้าขึ้น
ขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นเลยผมไม่ห่วงรถอยู่แล้ว
ไอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ๋อ โห
กิน
สุดยอด ขับเป็นทะลุออกไปเลย
ต้องให้พี่แพทริกพา
เฮ้ยพาซิ่งใช่ปะ
พาซิ่ง
ได้เดี๋ยวไว้ถ้า เอฟ ซี ขออยากได้เดี๋ยวจัดให้เอ้ย
โอ้ย
ขอให้คลิปนี้ถึงกี่ไลค์ดีเอา
คอมเมนต์ให้ถึงแบบว่าสักพันห้าไหม
นี่ทุกคันนี้ติดชื่อ channel เลยป่ะคะ
ใช่ใช่ชื่อ channel คือขับไปไหนต้องบอกว่าถ้าถ้าถ้าขับรถไม่เรียบร้อยใช่ป่ะเขารู้เลยอ๋อไอ้นี่ รถแพทริกนี่วะ
The one you know
<laughs> เดี๋ยวนี้เนาะ
The one you know
ขายเลยเฮ้ยปีนเลยเหรอ
ปีนได้เปิดเปิดเอาเออเข้าไปเลยเข้าไป
หนูปีน
ปีนได้ป่ะเดี๋ยวเปิดนี้ให้ป่ะ
หนูจะตกกระดูกกระเดี่ยวเพิ่งเต้นมา
อันนี้จริงๆยังไม่ค่อยมีคนมาเปิดบ้านเลยนะอันนี้ห้องครัวครับ
ว้า
อันนี้พี่พี่กี้นะพี่กี้
ครัวไทย เมื่อกี้เจอกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> คือบ้านผมแบบอาจจะงงๆหน่อย ไม่รู้ดีไซน์ตอนแรกมาทำให้เหมือนแบบเป็นตู้อะจริงๆแล้วทางเข้าบ้านทางประตูหลังมันอยู่นั้นไง เออใช่ แต่เมื่อกี้เราเข้าทางลงรถอะไรอย่างงี้ ก็ตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นห้องรับแขกนะครับ ถามว่าใช้บ่อยไหมก็คงไม่บ่อยอะส่วนมากก็อยู่แต่คุกอยู่แต่ข้างล่าง เพราะที่นี่มีห้องใต้ดินไง อ๋อแล้วก็มีแมวตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้เก็บเอาไว้อยู่
แต่ว่าเราจะอยากไปดูแมว
ทุกคนรู้ว่าโกลันแพ้นะครับ
ไปดูได้
โรงพยาบาล
เมื่อกี้ชอน
สิบเปอร์เซ็นต์เป็นผมต่ออีกที่เหลือตอนนี้ก็คือแบบว่า <laughs> แม่บ้านต่อ
จริงเหรอ
เขาบางทีเขาเขามาต่อเล่นอะไรเงี้ยแต่ต่อนานแล้วยังไม่เสร็จเลย
เขาก็มานั่งต่อ
ไปเปิดห้องไหนดีคะ
เมื่อกี้ห้องน้ำเข้าไปแล้วใช่ปะ
เฮ้ยเปิดห้องน้ำ
ห้องน้ำตอนแรกบางคนก็งงๆใช่ปะว่าแบบว่าตรงนี้มันก็คือแบบเป็นเป็นนั่นแหละก็มีส้วมมีอะไรอย่างนั้น
ใช่
คือบางคนอาจจะงงว่าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ห้องน้ำ หนูเข้ามาหนูแบบเฮ้ย
อันนี้เผื่อใช่ปะสมมติมีแฟนเอ้ยเธอรอก่อนนะขอฉี่ก่อน
อ๋อ เดี๋ยวนะแฟนแฟนมานั่งรอในห้องน้ำ
เอ้ยไหนมานั่งรอเธอห้ามไปไหนเฮ้ยคุณแบบอันนี้ไม่ใช่เหรอแบบชอบตัวติดกันตลอดเวลาไม่เหรอเข้าห้องน้ำเธอต้องมารอนั่งรอก่อนฉัน
อ๋อใช่ ใช่ นี่เหมาะสำหรับสาว
รู้ป่าวว่าข้างหลังเนี่ยเป็นทีวีรู้ป่ะคือมันเป็นทีวีไว้เปิดวิวเว้ยคือมันเหมือนกับเป็นเป็นหน้าต่างอะนึกออกใช่ป่ะ
ๆเหมือนนั่งตรงนั้นแล้วก็มอง
แต่ไม่ได้ไม่ได้เปิดอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิด
อ๋อโอเคก็ไม่ต้องออกไปไหนแล้ว
มันเป็นเป็นทีวี <laughs> ยังจริงๆแล้วเออห้องห้องนี้ไม่ต้องดูนี่ยังไม่ทำอะไรกับของไว้อยู่แต่ว่าอีกหน่อยกว่าว่าห้องนี้ทำเป็นห้องพอดแคสต์แต่ว่าเราไปดูข้างล่างก่อนดีกว่าข้างล่างคือเป็นแบบว่าเป็นห้องเล่นเกมตอนนี้เริ่มแปลงเป็นห้องทำงานแล้วก็อยู่ใต้ดินระวังลื่นนะครับ
โห
<laughs>
มันว้าวมาก
มันเวอร์เกินไป
จริงๆแล้วห้องตรงนี้แบบว่ามันเหมือนเป็นห้องเล่นเกมมากกว่าห้องทำงานแหละเพราะมันมีโต๊ะพูลมีโต๊ะบอลอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมีดาร์ทมีอะไรอย่างเงี้ยคือทำงานแล้วบางทีแบบว่าเออเหนื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบทีมงานก็มาเล่นได้ชิลได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นโต๊ะทีมงานอันนี้โต๊ะผู้จัดการครับ
อ๋อ
โอ้ตัวผู้จัดการ
ใช่ใช่
โต๊ะผู้จัดการ
ก็เป็นปกติเขาจะใช้โต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ยโต๊ะนี้ก็คอมธรรมดาเพราะว่าแบบว่าเขาไม่ได้ตัดต่ออะไรมากก็แค่งานเอกสารเฉยๆพวกตัวพวกนี้เป็นตัวแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
สองคนครับตอนนี้ใช้สองคนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โต๊ะผมไม่ใช้ดู YouTube
อีกหน่อยก็ต้องมีตากล้อง
อ๋อตากล้องเหรอ
ใช่
อยากสมัครครับ <laughs> ตากล้อง
ใครสนใจนะคะสมัคร
สมัครได้
เดี๋ยวผมพิจารณาอีกทีหนึ่งคือตอนนี้นะครับรับคนที่ถ่ายได้และตัดต่อได้
ก็คืออยากมาทำงานที่นี่เลย
เออจริงๆไฟพวกนี้เปลี่ยนได้นะแบบสั่งแบบ Siri ได้คือบางทีแบบว่าอันนี้เออไฟน่าจะดีกว่าป่ะพวกนี้จริงๆมันสั่งงานด้วยเสียงได้ใช่
เฮ้ยมันจะเลิศเกินไปแล้ว ไหนโชว์โชว์ได้ไหมคะ
Hey Siri blue light อ่าอ่า
อุ้ย Hey Siri
ตรงนี้ก็แบบเป็นที่นั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วปกติคือพี่แพทริกก็มาดูหนังตรง
ใช่ใช่มีห้องดูหนังอยู่นู่นตรงนี้เป็นโซนแบบว่านั่งชิลแบบว่าดู YouTube อะไรเงี้ยบางทีแบบมานั่งเพื่อนมาก็มันใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยส่วนมากงานก็ไม่ค่อยเสร็จนะครับเพราะว่าใช้เวลาเล่นเงินมากกว่าอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นห้องดูหนังผมทำไว้เป็นระบบแบบ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสี่
หนูว่ามีความคิดอยากซื้อโซฟาแบบนี้มาก
โอ้
ลองลองลองนอนดู
โหตาย
สบายปะ
bye bye ค่ะ
สบายปะ
บ๊ายบาย
มาก
<laughs> เก็บหนังเก็บ
แล้วชอบดูหนังอะไรคะแนวไหน
แนวตั้งแนวนอน
แนวแนวนอนครับ ปกติผมมาชอบดูแบบหนังแอคชั่นไม่ก็ดราม่าอะไรพวกนี้ก็ชอบนะซีรีส์ก็ดูห้องห้องนี้ไม่มีอะไรห้องนี้ห้องเก็บของเฉยๆห้องแบบห้องเก็บเก็บ prop เก็บอะไร
อยากดูห้องเก็บกล้องค่ะ
อ๋อได้ได้ได้
ที่บ้านพี่แพทริกเนี่ยยังเหลือห้องหลายห้องที่ยังไม่ได้ถูก
ยังว่างอยู่
ยังว่างอยู่
ใช่ครับมีห้องที่ไม่ได้ใช้เพราะว่าอยู่กันแค่สองคนอ่ะไม่ได้มีห้องเหลืออยู่ก็เลยว่าจะทำห้องพอดแคสต์ทำห้องอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกะว่า
ทำสตูสิคะ
ทำสตูใช่สตูเยอะเลย
สตูอะไรคะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆห้องเก็บกล้องมันไม่ได้ไม่ได้เยอะมากแต่ลองเปิดให้ดูก็ได้อันนี้มันแบบห้องธรรมดาเฉยทีมก็แช่กล้องไว้ในนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ช่อเลนส์แช่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อเวลาแบบทีมงานมาประกอบกล้องอะไรก่อนแล้ว
เยอะ
อุ้ยเหมือนเหมือนออฟฟิศเลย
ค่อยออกไป ตู้แช่ครับเฮ้ยคุณแทงพูลเป็นเปล่า
ไป
เอ้
ให้ให้โกลานให้โกลานอย่าให้หนูเลยดีกว่า
ย โกลันโชว์หน่อยเนี่ย
เอ้า
ให้อีกรอบหนึ่งถ้าถ้าเกิดลงเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงข้าว อ้าว อ่ะให้โอกาสให้โอกาส
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยลงเลยอุ้ยโกลัน
perfect เกินไป
โกลันเก่งมากอุ้ยครั้งเดียวลงเลย
เอ้า
อ้าว
ไป
ให้ให้โกลานให้โกลันอย่าให้หนูเลยดีกว่า
เฮ้ย โกลันโชว์หน่อยเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยลงเลยอุ้ยโกลัน
perfect เกินไป
โกลันเก่งมากอุ้ยครั้งเดียวลงเลย เฮ้ยแต่ตอนนี้หนูเห็นพี่แพทริกไปอยู่กับแก๊งโนหนึ่งนะคะ
อ๋อ ใช่ใช่ผมไปจอยแก๊ง
อ่าใช่ใช่
อุ้ย
โนหนึ่งนะครับใช่ใช่ไปออกกับเขาบ่อยๆอะไรอย่างงี้ก็ไปติดตามได้ในช่องผมนะครับ โอเคอันนี้เป็นห้องฟิตเนสอันนี้นี่เหรียญของผมนะครับ ผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
น้ำเป็นไงดูดี
อุ้ย
เอ้ยรู้ได้ไงว่าผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
เพราะว่าศึกษามาก่อนแล้วนี่
โอ้เขาทำ
จริงวะ
จริงจริงจริง
การบ้านเขาทำการบ้าน
นี่แอบไปสืบเรื่องผมมาเนี่ย
ตัวนี้เนี่ยรันก็ไหนๆก็มาบ้านพี่แพทริกแล้วก็เลยถือโอกาสนะคะทำคลิปเดี่ยวเป็นคลิปออกกำลังกายค่ะเปลี่ยนบ้าง
เอ้ยมีมีนี้มาให้ดูเว้ยอยู่น่าจะไม่เคยใช้เครื่องอย่างนี้อันนี้คือเครื่องนี้มันทำมันทำอะไรได้เยอะมากเราลองขึ้นมาลองขึ้นมาลองขึ้นมาพูดเลยว่าถ้าอยู่วิ่งบนเครื่องนี้อยู่จะไม่เบื่อเพราะมันมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยไปวิ่งที่แบบอิตาลีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
จริงเหรอ
เออใช่ใช่แบบวิ่งแล้วมันแล้วมัน อันเนี้ยแบบฟีเจอร์มันเยอะมากสามารถแบบอย่างเงี้ยเดินที่โรมก็ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่เราอยู่ต่างประเทศแล้วนะทุก
โอ้ย
ของ
คน
ใช่ดูเราอยู่โรมนะคะ
Technogym มันไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียวนะอันนี้มันสามารถวิ่งแบบเหมือนเราลากของได้อะไรอย่างเงี้ยดันได้เอ้ยถ้าเพื่อนๆที่สนใจ Technogym นะบอกว่ามาจากแพทริกนะเดี๋ยวเขาลดให้พิเศษด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อันเนี้ยผมชอบมากตรงที่มัน connect กับแอปที่ชื่อว่า Zwift ใช่ปะแล้วสมมุติว่าโทรบอกเพื่อนอ่ะเอ้ยปั่นจักรยานกันป่ะมันจะขึ้นบนจอนี้ใช่ปะ
ปั่นกับเพื่อน
อุ้ย
แล้วก็แบบปั่น
จริงเหรอ
เลือกสถานที่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีเพื่อน
สนุกเออปั่นกับเพื่อนใช่เหมือนเล่นเกม
เหมือนเล่นเกม
ดูห้องห้องนอนแพทริกวะ
ดู
อันเนี้ยห้องแพทริกอยู่ตรงนี้อันนี้ห้องปาแพทริกปกติผมก็จะอยู่คนเดียวนะครับห้องก็จะเหงาๆหน่อย
อ๋อ
มีโซฟา
เปิดห้องนอ
คือเดี๋ยวให้ดูนี่
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
เตียงใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่พระดิกชอบแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบญี่ปุ่นใช่ปะแบบว่านอนนอนพื้นอะไรอย่างเงี้ยนี่นะผมมี
อ่า อุ้ยมีเป็นฟิลดาว
มีดาวด้วยนะครับเปิดดาว
ฮ่าขอ
ฟิลนอนดูดา
ดูดาว
นอนดูดาวห้องผมไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ว
พี่ฟิล์มอะไรนะ ของพี่ฟิล์มบ้านพี่
อะไรนะ มีทั้ง Netflix เอช
อ่า
บี โอ
เม เอช บี โอ ไม่รู้ไม่รู้ไม่มี ไม่แต่ว่า
แต่ว่ามาถึงก็เน็ตกากเลย
ห้องก็ไม่มีอะไรมากนะจริงๆ walk in closet ไม่ต้องมีผู้ชายอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออนี่ก็แบบห้องห้องน้ำมาถึงอะไรอย่างเงี้ย
ประตูใส่เลย
นี่เก็บกระเป๋าใช่ป่ะแต่ว่านี่ผมเพิ่งได้มานี่รู้ป่ะใครให้
พี่ซิม
ใช่
หนูเห็นอยู่
ซิมให้กระเป๋ามาเฮ้ยอยู่ดีใช่ป่ะ celebrate แสน sub กันใช่ป่ะเฮ้ยพระดิชอบสีอะไรสีดำมันหยิบนี่ให้เอาไป
ฮะจริงเหรอ
อุ้ย
เออ
ใจดีมาก
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับต่อไปก็หนึ่งล้าน sub นะครับ
โอ
โอ้โห ขอ้งเราอะแสน
มาแน่
sub สักทีเร็ว
แสน sub
พูดเลยนี่โตเร็วมากไม่เคยเจอช่องที่แบบว่าเร็วแบบเออ
จริงเหรอ
เหรอคะ
นานๆมีแต่คนอยากดูสาวๆใช่ป่ะล่ะเออก็เลย <laughs> เพื่อนๆช่วยกัน subscribe ด้วยนะครับถ้าถึงแสน sub มีอะไรให้คนดูเปล่าแสนแสน sub แบบ
มีมีเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เดี๋ยวรอดูรอดู
แสน sub อาจจะแบบ
รอดูแล้วกัน
ยังไม่ spoil ปกคลิปหนูอ่ะ ที่หนูไปทะเลอ่ะ
เออ
โอ้
two piece อะ
อันนั้นพี่ๆทีมงานเป็นคนทำเองเลยนะใช่
คือมันมันเป็นอะไรที่มันดีมากอะนะ clickbait มาก
พี่บอกโอ้อยู่อย่างนี้เลย
เฮ้ยแล้วคุณเนี่ยไม่มีเหรอ
มี
อืม
มีปะมีถ่ายแบบปกคลิปเป็น two piece อะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อยังยังยัง
ไม่มี
พูดเลยคลิปแบบล้านวิวอะคุณภาพคลิปไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญเอาปกคลิปเซ็กซี่ไว้ก่อน
เอาไม่เอาเขิน หนูเพิ่งจะมาลงรูปชุดว่ายน้ำตอนปลายปีที่แล้วครั้งแรกนะ
โห
พอพ่อและแม่ได้
จริงเหรอพ่อแม่ไม่ให้ลงเหรอ
โตก่อนนี้ก่อน มีเวลาให้โตอีกเยอะเขาจะพูดอย่างนี้ แต่ว่าเราก็เข้าใจเขาแต่ว่าบางทีเราก็วัยรุ่นไง
อืมแสดงว่าพ่อห่วงนะเนี่ยน่ากลัวนะหนุ่มๆ
ลิ้นมีอย่างงี้นะลูกสั้นอีกไหม
เออจริงเหรอ
จริงเหรอเออใช่ใช่พ่อดิเขาชอบให้นิ้งแต่งตัว
จริง จริง จริง
เฮ้ยมันรู้ต้องเอาให้สุดมันจะได้
จริง จริงขอบแค่นี้แต่พ่อก็แบบเอาอีกลูกนี่ใช่
เอาอีกเรื่อง ประมาณนี้แล้วก็ไปห้องไหนแมวเออแมวตอนนี้ผมน่าจะให้พี่เขาไว้ในห้องเกสเพราะว่าเปิดแอร์ให้มันอยู่
น้องแมวน้องแมวดูน้องแมว
น้องชื่ออะไรคะ
วาก้า
วาก้าจับได้ไหมอ่ะ
นะ แบบได้แต่ขนมันน่าจะร่วงเป็น British Shorthair นะครับ แต่มันไม่ชอบให้อุ้มอะไรไม่รู้อ่ะอยู่นี่อ่ะอยู่ตัวเดียวครับเหงาเหมือนเจ้าของเลยปกติใช่ป่ะเราเลี้ยงหมาไว้แบบปกป้องใช่ป่ะแต่เราเลี้ยงแมวไว้ล่าแต่เราเลี้ยงแมวไว้ล่า <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ไม่แต่ผมมาชอบแมวอยู่แล้วจริงๆแล้วอ่ะบอกให้ตัวเนี้ยเอาเฮ้ยขึ้นเตียงเฉยปกติแล้วอ่ะคือจริงๆแต่ก่อนผมไม่เคยเลี้ยงแมวเลยนะแต่ว่านี่เป็นตัวแรกด้วยน่าจะได้เลี้ยงด้วยแหละเพราะว่าตัวนี้ตอนแรกอ่ะเพื่อนป้าพอดีเขามาฝากไว้แต่เจ้าของใหม่อ่ะแค่มาจำเงินไว้แต่ว่าสุดท้ายเราไม่เอาแล้วพอดีมันมาอยู่บ้านนี้แล้วมันเป็นแมวเรียบร้อยอ่ะทุกคนชอบใช่ป่ะก็เลยได้อยู่ต่อนะครับก็เลยซื้อมาเลี้ยงเลย
โอ้ยน่ารักเกิน
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็พาทัวร์บ้านพี่แพทริกเปิดทุกซอกทุกมุม
จริงหลายห้องมาก
ใช่ก็จะเห็นความ
เป็นอีก feel หนึ่งบ้านพี่ซิม
ใช่ใช่เป็นอีกหน่อยมาอัปเดตใหม่ก็ได้เพราะยังมีห้องที่ยังไม่ได้ทำบ้านก็อัปเดตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อีกหน่อยมาบุกใหม่ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่แพทริกมากเลยนะคะเพราะว่ามาเปิดบ้านก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ
เอ้ยไม่เป็นไรเลยครับสบายมาก
มันค่อนข้าง
อ่า
private นิดนึง
private แค่อย่าเปิด location ก็พอว่าอยู่ที่อยู่แถวไหนเออคอมเมนต์ด้วยนะถ้าอยากจะให้ผมพาพาสาวๆนั่ง
อุ้ย
Lamborghini
อุ้ยแต่เป็นนั่งแบบสองคน
สองคน
สองคนหูย
พันห้าค่ะรู้
พันห้า
ได้ได้
เลยลูกศิษย์ใคร
จริง
หูพี่นิกกี้ครับ แล้วผมเป็นศิษย์ด้วยครับพี่นิกกี้
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์
โอเค
กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ช่องพี่แพทริกด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เอาปิดให้